ค่ะ คณิตศาสตร์พื้นฐาน สี่ทับสี่ สี่ทับห้า สี่ทับหก แล้วก็ สี่ทับเจ็ด ภาคเรียนที่สอง วันนี้ก็จะเป็นเรื่อง การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด อันนี้นักเรียนลองคิดตามนะคะ สมมุติว่ามี A B C ชื่อ A ชื่อ B ชื่อ C แล้วกัน ยืนเป็นแถวหน้ากระดาน ถ่ายรูปนะเพื่อจะถ่ายรูป จะสามารถแจกแจงวิธียืนเรียงกันได้ทั้งหมด หก วิธีนะคะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ A คนที่หนึ่ง B แล้วก็ C วิธีที่สอง A เป็นคนแรกแต่เอา C ไปเป็นคนที่สองแล้วก็ B วิธีที่สามกับวิธีที่สี่เนี่ยเอา B ขึ้นเป็นคนแรก และวิธีที่สี่กับวิธีที่ห้าเอา C ขึ้นเป็นคนแรก อันนี้เราเขียนแผนภาพนะคะมีคนสามคนเอามายืนเรียงแถวเป็นหน้ากระดานก็จะได้ทั้งหมดหกวิธีอ่ะทีนี้ถ้าเราใช้หลักการคูณ ใช้หลักการคูณ ก็จะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนนะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือในตำแหน่งที่หนึ่งในตำแหน่งที่ A B C เขาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ก็เลือกมาหนึ่งคนก็จะได้สามวิธี ตำแหน่งที่หนึ่งเลือกมาหนึ่งคนก็ได้สามวิธีค่ะเนี่ยนี่คือวิธีหนึ่งวิธีที่สองวิธีที่สามนะคะพอไปถึงตำแหน่งที่สองขั้นตอนที่สองก็คือตำแหน่งที่สองเนี่ยค่ะตำแหน่งที่สองในแต่ละขั้นตอนก็จะเลือกได้อีกสองวิธีพอตำแหน่งที่สามก็คนสุดท้ายค่ะก็เหลือเพียงแค่หนึ่งวิธีเพราะฉะนั้นหลักการคูณก็เอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นตอนมาคูณกันก็จะได้หกวิธีเหมือนกันแต่พบว่าไม่ว่านักเรียนจะใช้แผนภาพหรือใช้หลักการคูณมันก็ออกมาเป็นหกวิธีเหมือนกันต่อไปค่ะทีนี้ถ้าถ้าการจัดแถวเพื่อถ่ายรูปข้างต้นการจัดแถวแบบนี้การจัดแถวแบบนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ต่างกันทั้งหมดเนี่ยอันนี้เนี่ยคือวิธีเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ต่างกันทั้งหมดบอกว่าซึ่งเป็นการนำสิ่งของมาจัดเรียงในแนวเส้นตรงโดยไม่นำสิ่งของที่ใช้จัดเรียงไปแล้วในตำแหน่งหนึ่งมาเรียงในตำแหน่งอื่นอีก นะคะ ถ้านักเรียนจัด A จัด A ไว้ ตำแหน่งต่อไปก็ต้องไม่ใช่ A ความหมายนะคะ และการเรียงสับเปลี่ยนที่มีสิ่งของเรียงลำดับแตกต่างกัน จะถือว่าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่เหมือนกัน ยังไงอ่ะเช่น เอ บี ซี กับ เอ ซี บี เนี่ยไม่เหมือนเห็นไหมคะเป็นคนละวิธี ถ้าเรียงสับเปลี่ยนถือว่าสองอันเนี้ยเป็นคนละวิธียึดตำแหน่งเป็นสำคัญนั่นคือวิธีเรียงสับเปลี่ยนงั้นเมื่อเจอโจทย์นักเรียนต้องแยกให้ออกว่าโจทย์ข้อไหนมันเข้าสู่เรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนึกถึงภาพอันนี้ไว้ นะคะถ้ามันอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งแล้วมันจะไปอยู่ตำแหน่งอื่นไม่ได้ และสองวิธีนี้ถือว่าเป็นคนละวิธี อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนละวิธี ทีนี้มาทำความรู้จัก n factorial กันก่อน ก่อนที่จะไปเข้าสูตร n เป็นจำนวนเต็มบวก n factorial ก็จะหมายถึง หนึ่งคูณสองคูณสามคูณไปเรื่อยๆจนถึง n เรียงจากน้อยไปมากหรือจะเรียงจากมากไปน้อยก็ได้ n factorial ก็คือ n คูณด้วย n ลบหนึ่งคือน้อยลงมานะคะน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งเช่นหนึ่ง factorial ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง ถ้าเป็นสาม fac ก็หมายถึงสามคูณสองคูณหนึ่ง แปด fac ก็มีค่าเท่ากับแปดคูณเจ็ดคูณห้า fac ก็คือสามารถจะหยุดได้ นักเรียนสามารถแตกให้เป็นแปดคูณเจ็ดคูณหกแล้วหยุดที่ห้า fac ก็ได้หรือจะแตกไปให้หมดก็ได้ นะคะหรือยี่สิบเจ็ด fac เนี่ยหนูก็เรียงจากน้อยไปมากก็ได้หนึ่งคูณสองคูณสามคูณไปจนถึงยี่สิบเจ็ด และสิ่งสิ่งที่สำคัญข้อตกลงอันนี้ ศูนย์ fac มีค่าเท่ากับหนึ่ง ศูนย์ fac มีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็ดูตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สามในหนังสือหนูอยู่หน้าเก้าสิบแปด ตัวอย่างที่สามอยู่หน้าเก้าสิบแปด เขาให้หาค่าของสี่ fac คูณหก fac หารด้วยแปด fac เราก็แตกออกมาเลยค่ะสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งอันนี้คือสี่ fac แล้วหก fac เนี่ยเราไม่แตก เพราะว่าเราเล็งเห็นแล้วว่าข้างล่างมันมีตั้งแปด fac เราก็เลยแตกแปด fac ออกเป็นแค่แปดคูณเจ็ดแล้วคูณหก fac เพื่อให้เนี่ยค่ะหก fac มันจะได้ตัดกันได้ เสร็จแล้วก็จะเหลือแค่สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งตัดอีกค่ะสี่คูณสองมันได้แปดตัดกับแปดตัวนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเหลือแค่สามส่วนเจ็ดเท่านั้น สรุปสรุป การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด เราจะใช้หลักการคูณแล้วก็ความรู้เรื่องของ n factorial นะการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดใช้หลักการคูณแล้วก็ n factorial อ่ะคราวนี้มาดูกรณีที่หนึ่งค่ะ กรณีที่มีสิ่งของ n สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด นำสิ่งของทั้งหมดนั้นมาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นจำนวนวิธีก็จะมีทั้งหมด n factorial วิธี นะ p สัญลักษณ์คือตัว p n n เท่ากับ n factorial วิธี มีสิ่งของ n สิ่งแล้วเอามาเรียงคราวละ n สิ่งเลยได้ n factorial วิธี ส่วนกรณีที่สองค่ะมีสิ่งของทั้งหมด n สิ่ง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญต้องแตกต่างกันทั้งหมด เหมือนกันนะคะสิ่งของต้องแตกต่างกันทั้งหมด ในกรณีที่สองนี้มีสิ่งของ n สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด นำมาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นครั้งละ r สิ่ง สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ P P นี่ย่อมาจาก line permutation การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดเมื่อมีสิ่งของทั้งหมด n สิ่งนำมาจัดเรียงคราวละ r สิ่งมีค่าเท่ากับ n factorial หารด้วย n ลบ r factorial สัญลักษณ์นี้นะคะ ภาษาไทยเอ้ยภาษาอังกฤษบอกว่า line permutation ภาษาไทยเราคือการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น กรณีที่มีสิ่งของ n สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด นำมาเรียงคราวละ r สิ่ง ได้เป็น n factorial หารด้วย n ลบ r factorial นักเรียนจะพบว่าไอ้ไอ้สองอันนี้ค่ะ แต่เนี่ยมี n สิ่งวาง n สิ่งเท่ากับ n fact หรือมี n สิ่งวาง r สิ่งเท่ากับตัวนี้ถ้านักเรียนใช้หลักการคูณก็ได้ นะใช้หลักการคูณก็ได้ไม่ต้องใช้สูตรนี้ก็ได้ นะคะอ่ะคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวต่อคลิปต่อไปจะเป็นตัวอย่างค่ะ